สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่หนึ่งเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก สี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ นะครับก็ จุดวินนะครับจุดวินมีสี่มีสามมีสี่เนาะนะครับแต่ว่า เน้นในที่ห้าสามไม่มามาเจ็ดสามนะครับเลขเด่นหลุดนะครับ ออกเจ็ดสาม เลขเด่นของผมหลุด แต่เป็นแปดมันก็ยังได้ลุ้นนะครับนี่มันเข้าที่เลขเจ็ด ก็ถือว่าลาวทีวีนะครับตอนเช้าก็หลุดไปนะครับสำหรับแนวทาง ผมก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก เก้าสี่สองห้าสาม เก้าสี่สอง ห้าสามเห็นไหมห้าสามมันมาออก HD นะครับสำหรับลาวทีวี ก็ถือว่าแนวทางเข้านะครับชุดวิน เข้าตัวกลับเนาะสี่สอง นะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวิน แล้วก็ห้าสามนะครับก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยชุดวินนะครับ ส่วนเลขเด่น เลขเด่นก็ตัวเน้นหลดนะครับตัวเน้นไม่เข้านะครับตัวที่เข้าก็คือเลขสอง นะครับใครนำสองไปวิ่งไปลูกก็ถือว่าเข้านะครับผมก็เจาะให้ถูกตัวนะครับหนึ่งสี่เน้นให้ด้วยนะครับแต่ว่าเลขหนึ่งมันไม่มานะครับ มันมาเลขสองถ้าผมจับเลขสองมันก็จะเป็นสองสี่ จะเข้าชุดนี้นะครับ ตัวกลับ ครับ วิ่งโลดก็ถือว่าเข้าเนาะเลขสองนะครับส่วนวินก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทั้งสี่สองแล้วก็ห้าสาม กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ผลออก สามเก้าหก เก้าแปด จุดบินมีนะครับสามกับหก แต่ผมไปเน้นที่เลขสี่เนาะสี่ไม่มา สามก็ถือว่า เข้าแค่เลขวิ่งนะครับวันนี้ไม่เข้ารูดนะครับ แม้ผมจับที่สี่หกนะครับถ้าผมจับสามหก สามหกมันก็จะเป็นแค่ มันก็เข้าสองตัวแต่ว่ามันแยกกันมานะครับมันแยกกัน สามก็เลยไปอยู่หลักร้อยนะครับมันไม่เข้ากันมันเข้าแต่ว่ามันเข้าคู่กันก็การย้ายเก้าไปอยู่หลักร้อย มันก็ยังได้เนาะทีนี้มันแทรกกลาง นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่สองนะครับใครที่ได้ เอช ดี นะครับผมก็ดีใจด้วยเนาะนะครับก็ถือว่า เข้าบนเข้าล่างเลยท่านที่ใช้ชุดวินนะครับวิ่งลูดก็เข้าที่เลขสองนะครับ ส่วนลาวสตาร์ก็เข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะก็เสียดายไม่เข้าลูดนะครับ ครับมาตามกันต่อวันที่สอง เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ครับผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับแนวทางมันก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็นำผลที่ออกมาหานะครับ วิเคราะห์ตัวเลขก็เลขที่นำมาลงก็คือเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบหรอกนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีวันนี้เลข ชุดวินนะครับ หนึ่งสองห้าเจ็ดแปด หนึ่งสอง ห้า เจ็ด แปดนะครับส่วนเลขเด่นก็ได้หนึ่งกับสอง วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นที่เลขหนึ่งนะครับ ก็จับให้สามชุดนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี จะเป็นหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดนะครับแต่น้ำหนักผมให้ไปที่หนึ่งแปดเนาะ นะครับใครชอบหนึ่งเจ็ดหรือว่าวินเอาเลยก็ได้นะครับ สามตัวผมให้ที่ห้าหนึ่งแปด ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ก็คือหนึ่งแปด วิ่งโลดที่หนึ่ง ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว เอช ดี ลาว HD ชุดวิน ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ส่วนเลขเด่น ได้ห้ากับหก ผมเน้นไปที่เลขห้านะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามตัวผมจับให้ที่ ห้าเจ็ดเจ็ด หรือเจ็ดห้า หรือห้า ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าก็ได้นะครับสลับตำแหน่งกันได้ เน้นในที่เลขห้านะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือห้าเจ็ดเนาะนะครับห้าเจ็ด ส่วนที่เหลือก็ชุดรอง ห้าแปดห้าเก้า กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ วันนี้ได้ตัวเดิมไหม ชุดวินนะครับสามสี่ หกเจ็ดแปด ส่วนเลขเด่นได้สามกับสี่ ผมเน้นในที่เลขสี่นะครับ จับไปที่สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ เจ็ดสี่แปด แล้วก็ เก้าสี่หก กับสี่หก ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมจับไปในชุดบินเลย นะครับ จะออกตัวเก่าหรือ หรือว่าเอาแนวทางรัฐบาลไทยมาออก เจ็ดแปดหกแปด ตัวที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือสี่แปดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สองเดือนสี่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ